สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้กระหน่ำมาให้ทั้งหมด ห้า คู่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอเวอร์ตันเจอกับฟูแล่มนะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเบิร์นลี่ย์ซันเดอร์แลนด์เจอกับอาร์เซนอลและปิดท้ายที่เชลซีเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยวิเคราะห์คู่ของคลิปนี้เนี่ยนะฮะเรามาสรุปคู่ของวันก่อนที่เราไปจ่ายตลาดกันมาหน่อยครับโดยที่ผลประกอบการที่ได้มามีดังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับมีใครรวยใครเจ็บจากตลาดที่ผ่านมาก็มาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เลยส่วนในคลิปนี้เราจะมาลุยตลาดใหม่ไปพร้อมๆกันถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกบิ๊กแมตช์เลยฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับบ้านไก่เดือยทองฮะซึ่งคู่นี้มีแผลกันอยู่นะถ้าทุกคนจำได้นะครับนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในนัดนั้นนะครับนัดนี้มีโอกาสแก้แค้นทวงคืนแล้วครับแมนยูแต่ว่าลูกทีมของพวกเขานี่ก็ผลงานยังไว้วางใจอะไรไม่ได้นะในขณะที่สเปอร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่ซะทีเดียวนะครับโมเมนตัมในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดีด้วยนะถล่มโคเปนเฮเกนมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งผลงานในบ้านของสเปอร์นี่ก็ไม่น่าไว้วางใจอยู่ดีนะในบ้านนี่แพ้ถึงเก้าเกมกันเลยทีเดียวนะครับเป็นสถิติสูงสุดของลีกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยช่วงหลังนี้เริ่มหล่อขึ้นนะครับไม่แพ้ใครติดต่อกันสี่เกมติดแล้วฮะชนะสามเสมอหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดครับภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมนะฮะต้องมาดูว่าในเกมนัดนี้สถิตินี้จะยังถูกต่อยอดไปได้หรือเปล่านะสำหรับแมนยูนะครับ มาดูในเรื่องราวของข้อมูลกันบ้างครับเริ่มกันที่ในส่วนของตารางคะแนนนะครับแตกต่างห่างกันไม่ไกลเลยฮะพอฟัดพอเหวี่ยงครับถือว่าถูกที่ถูกเวลาครับมาเจอกันของคู่นี้สเปอร์อยู่อันดับที่หกนะครับแข่งสิบชนะห้าเสมอสองแพ้สามผลต่างประตูได้เสียบวกเก้ามีอยู่สิบเจ็ดคะแนนครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่แปดนะฮะแข่งสิบเช่นเดียวกันครับชนะห้าเสมอสองแพ้สามเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียแย่กว่าครับมีบวกหนึ่งนะครับแต้มนี้เท่ากันที่สิบเจ็ดคะแนนนะครับแตกต่างห่างกันเพียงผลต่างประตูได้เสียครับระหว่างสองทีมนี้ใครเก็บสามแต้มได้ในเกมนัดนี้นี่มีโอกาสขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวนะครับช่วงหัวค่ำเลยฮะนัดที่แล้วแมนยูขึ้นมารองจ่าฝูงสักแวบหนึ่งนะให้ตายเถอะ <laughs> มาดูกันต่อในส่วนของ head to head คู่นี้ครับเจอกันโดยตรงห้านัดหลังสุดสเปอร์ดูดีกว่าหน่อยนึงครับชนะไปได้ห้าครั้งนะครับเสมอสองครั้งแล้วก็แมนยูชนะไปได้สามครั้งครับล่าสุดคู่นี้เจอกันอย่างที่บอกไปนะฟุตบอลรายการยูโรปาลีกนะครับนัดชิงชนะเลิศสเปอร์ชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยแหละครับถือว่ามีประเด็นให้ต้องแก้แค้นแก้มือแก้ตีนกันครับสองทีมนี้เกมนัดล่าสุดสเปอร์ทำผลงานได้โหดครับในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถล่มทางฝั่งของโคเปนเฮเกนมาสี่ประตูต่อศูนย์แม้ว่าโดนใบแดงครับแต่ว่าผลงานหล่อเหลือเกินฮะในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้สองประตูต่อสองแบบน่าเสียดายเช่นเดียวกันนะครับพลาดโอกาสคว้าชัยชนะติดต่อกันฮะแต่อย่างน้อยก็ไม่แพ้นะหรือว่าไม่คีเรนะครับแม้ว่าจะน่าเสียดายก็ตามฮะเกมนัดล่าสุดของแมนยู ในส่วนของ line up สเปอร์น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองคือผลงานของทางฝั่งซีมอนส์นะครับ ผลงานในภาพใหญ่มวลรวมยังไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ฮะ หลังจากย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่วนกองหน้าตัวเป้านัดนี้คาดว่าจะใช้บริการของมูอานี่นะ ยืนเป็นหน้าเป้าของหอกคำไว้อยู่นะครับ ประสานงานร่วมกันกับทางฝั่งของซีมอนส์ซาแล้วก็ทางด้านของคูดูสครับแผงเกมรุกนี่ถือว่าจิตจัดน่ากลัวเลยทีเดียวครับสเปอร์ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้านนี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เบนจามินเชสโกนี่ฟอร์มช่วงหลัง แม้ว่ามีแอสซิสต์อยู่ครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่มีประตูในห้านัดหลังนี้นะครับ ในนามทีมชาติด้วยนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นแล้วครับว่านัดนี้จะยิงได้หรือเปล่านะครับ ประสานงานการร่วมกันกับทางฝั่งของคุนย่าแล้วก็เอ็มบัวโมครับ เกมรุกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ แม้ว่ายังไม่น่าไว้วางใจขนาดนั้นก็ตามสำหรับแมนยูสภาพความพร้อมของทีมนี่แมนยูดีกว่าเยอะครับ ขาดแค่ลิซานโดมาร์ติเนสรายเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือพร้อมช่วยทีมอย่างเต็มที่ฮะในขณะที่สเปอร์นี่นักเตะบาดเจ็บเพียบฮะเพราะฉะนั้นสภาพความพร้อมของทีมแมนยูนี่ได้เปรียบนะในการมาเจอกันในเกมนัดนี้เนี่ยนะฮะลูกทีมของรูเบนอโมริมครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เป็นบอลต่อเสมอเล่นใครก็ได้ให้มาราคานี้ ผมเชื่อว่าสเปอร์ไม่น่าแพ้นะแม้ว่าผมจะรักแมนยูแต่ก็นัวไปให้กำลังใจเจ้าบ้านนะครับคิดว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่น่าจะแพ้เกมนี้ครับเพราะฉะนั้นก็จัดไปที่เจ้าบ้านเจ้าภาพละกันครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งควบสาม สามประตูชื่อว่ามาไหวดันไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยสำหรับคู่นี้ครับคิดว่ายิงประตูได้ด้วยกันทั้งสองทีมฮะนัวราคาสูงไว้ครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เล่นในบ้านครับได้เปรียบในการเล่นเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นนะ head to head ก็ดูดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับทางฝั่งของแมนยูแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังนี้จะน่าประทับใจมากขึ้นมาแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดอะยังไม่น่าไว้วางใจมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้คู่นี้ผมมองว่าจบลงด้วยการที่เสมอละกันฮะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ราคาสูงรู้สึกปลอดภัยฮะคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่าสามประตูนะครับเพราะฉะนั้นนัวราคาสูงไว้มีโอกาสได้เกลียได้เฮที่สุดแล้วครับ คู่ต่อมาเอเวอร์ตันเจอกับฟูแล่มครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่บ้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับสนามใหม่นะเอเวอร์ตันนะครับฮิลดิคิสันสเตเดียมครับและทำผลงานในถิ่นของตัวเองได้ดีด้วยนะจนกระทั่งมาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะเข้ามาหยุดสถิติไร้พ่ายห้านัดติดต่อกันในสนามเหย้าของพวกเขาก็น่าสนใจแล้วครับว่าเกมนัดนี้จะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่าฮะสำหรับเอเวอร์ตันส่วนฟูแล่มนี่ผลงานนัดล่าสุดทำให้เขาหยุดสถิติแพ้รวดสี่นัดรวดในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าผลงานในการเป็นทีมเยือนนี่ก็ยังไม่ประทับใจนะส่วนใหญ่ออกบ้านมาแพ้ครับไม่ค่อยจะชนะสักเท่าไหร่ฮะสำหรับทางฝั่งของฟูแล่มในช่วงเวลานี้ มาดูในส่วนของข้อมูลครับเอเวอร์ตันกับฟูแล่มนะฮะเริ่มกันที่ตารางคะแนนครับคู่นี้ผลงานเปิดตัวมายังไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ฮะอยู่ในโซนกลางค่อนล่างเหมือนกันเลยครับชิดกันเลยนะครับเอเวอร์ตันนี่อยู่อันดับที่สิบสี่ฮะแข่งสิบชนะสามเสมอสามแพ้สี่ผลต่างประตูได้เสียติดลบสามมีอยู่สิบสองคะแนนส่วนฟูแล่มอยู่อันดับที่สิบห้าติดกันเลยครับแข่งสิบชนะสามเสมอสองแพ้ห้าครับผลต่างประตูได้เสียติดลบสองมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับก็เรียกได้ว่าแตกต่างห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวฮะสองทีมนี้แม้ว่าอยู่พ้นโซนตกชั้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นนะยังต้องการคะแนนทุกเกมนะฮะต้องมาดูว่าใครจะคว้าแต้มไปได้ในเกมนัดนี้นะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยสิบนัดหลังสุดนะครับฟูแล่มผลงานสวยกว่าฮะเอเวอร์ตันชนะได้ สอง ครั้งนะครับเสมอกัน สาม ครั้งแล้วก็ฟูแล่มชนะไปได้ถึง ห้า ครั้งครับแต่ว่านัดสุดท้ายที่คู่นี้เจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า เอเวอร์ตันทำแผลไว้ได้ครับชนะมา สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับถือว่าบาดแผลสุดท้ายเป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับที่สามารถทำได้ เกมนัดล่าสุดของเอเวอร์ตันบุกไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งฮะได้มา หนึ่ง คะแนนจากบ้านของซันเดอร์แลนด์ก็ไม่ได้แย่นะซันเดอร์แลนด์นี่ฟอร์มกำลังดีร้อนแรงเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ยังได้แต้มมาจนได้ฮะถือว่าใช้ได้ครับนัดล่าสุดของเอเวอร์ตันในขณะที่ฟูแล่มในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับเล่นในบ้านในถิ่นอย่างที่บอกไปครับชนะวูล์ฟแฮมป์ตันมา สาม ประตูต่อศูนย์นะครับหยุดสถิติพ่ายแพ้ติดต่อกันได้สำเร็จฮะต้องมาดูว่านัดนี้จะสามารถต่อเนื่องต่อยอดมาได้หรือเปล่านะความมั่นอกมั่นใจของพวกเขาเนี่ยนะครับ ในส่วนของ line up เอเวอร์ตันน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ หน้าเป้าอย่างเบโต้นี่ห้านัดหลังยังยิงไม่ได้เลย รวมในนามทีมชาติด้วยนะครับ ต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนมาให้ตัวเองอย่างเร็วแล้วครับ ตัวทีเด็ดของเอเวอร์ตันในเวลานี้แน่นอนฮะแจ็คกรีลิชนะครับหนีจากเขาไปไม่ได้เลยครับ ผลงานดีที่สุดในทีมตอนนี้นะครับ ในขณะที่ฟูแล่มนัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันฮะราอูล จิมิเนสครับล่าสุดมีแอสซิสต์ด้วยนะครับและห้านัดหลังนี่ยิงประตูได้เหมือนกันนะครับก็แม้ว่าไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็มีทั้งประตูมีทั้งแอสซิสต์นะผลงานไม่ได้ขี้เหร่นะครับสภาพความพร้อมก็ใกล้เคียงกันฮะสองทีมนี้นักเตะบาดเจ็บแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะครับ ตลาดบอกมาที่คู่นี้ยกให้เอเวอร์ตันเป็นทีมต่อครับกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งให้ราคานี้มาผมก็ยังเน้นนัวไปที่เจ้าบ้านนะให้เครดิตเจ้าภาพนะครับเชื่อว่าเอเวอร์ตันชนะได้ฮะจัดนัวไปที่ทีมต่อก็ไม่เสียหายอะไรครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คิดว่าไม่น่าเกินสองประตูฮะคู่นี้ยิงใส่กันไม่น่าเยอะนะครับดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้เอเวอร์ตันได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะแม้ว่า head to head ภาพใหญ่บนรวมจะดูขี้เหร่กว่าแต่ว่านัดล่าสุดที่เจอกันก็ฝากแผลไว้ได้อย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นบวกกับราคาภาษีของการเป็นเจ้าภาพครับฟันธงคู่นี้จบลงด้วยการที่เอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นนัวไปที่เจ้าบ้านได้เลยครับกระหน่ำไปที่ทีมต่อเอเวอร์ตันน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นเข้ามาบวกช่วยเสริมในข้อมูลตรงส่วนนี้ครับเน้นนัวทีมต่อไปฮะ คู่ต่อมาเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่สนามลอนดอนสเตเดียมครับบ้านของเวสต์แฮมฮะนัดล่าสุดมาแววครับสำหรับลูกทีมของเอสปิริโตซานโตนะครับชนะทีมใหญ่อย่างนิวคาสเซิลมาได้นี่โอ้โหกำลังใจฮึกเหิมอย่างแน่นอนครับถือว่าเป็นแรงผลักดันครั้งสำคัญเลยก่อนมาเจอกับทางฝั่งของเบิร์นลี่ในเกมนี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาแพ้กับสองทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องระมัดระวังอย่างแรงแล้วฮะอย่ามองข้ามสิ่งใดๆนะครับไม่แน่ฮะเกมนี้เบิร์นลี่อาจขยี้ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดประมาทฮะ ในส่วนของเบิร์นลี่เองเนี่ยแตกต่างจากเวสต์แฮมโดยสิ้นเชิงนะเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับแต่ขาที่ตุยคาบ้านมาฮะเรื่องน่ายินดีคือตอนนี้เขามีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นมาหน่อยนึงละนะครับก็ต้องมาดูแล้วครับว่าจะสามารถหนีให้ห่างมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะสำหรับทางฝั่งของเบิร์นลี่เองเนี่ยนะครับตารางคะแนนของคู่นี้อยู่ในโซนล่างตารางด้วยกันทั้งคู่เลยครับเวสต์แฮมนี่อยู่ยังอยู่ในโซนตกชั้นนะแม้ว่านัดล่าสุดจะชนะมาก็ตามครับอันดับที่สิบแปดเลยฮะหัวแดงมาเลยครับ แข่ง สิบ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ฮะผลต่างประตูได้เสียติดลบ สิบเอ็ด มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนเบิร์นลี่อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ครับหายใจรดต้นคอกันอยู่ฮะสองทีมนี้แข่ง สิบ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หก นะครับผลต่างประตูได้เสียติดลบ เจ็ด มีอยู่ สิบ คะแนนครับคะแนนนี่แตกต่างห่างกันอยู่ สาม แต้มฮะระหว่าง สอง ทีมนี้เทียบกันโดยตรงจากตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ของเบิร์นลี่ดูดีกว่าทางฝั่งของเวสต์แฮมหน่อยนึงนะถือว่าถูกที่ถูกเวลาแล้วครับมาเจอกันของคู่นี้ในตอนนี้เนี่ยนะฮะหนีจากโซนตกชั้นด้วยกันทั้งคู่ทั้ง สอง ทีมแล้วครับ Head to Head สิบ นัดหลังสุดผลงานใกล้เคียงกันอีกครับเวสต์แฮมชนะ สี่ นะฮะเสมอ สาม และเบิร์นลี่ชนะ สาม ครับล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เจอกันมาก่อนหน้านี้เสมอกันที่ สอง ประตูต่อ สอง นะครับและล่าสุดของเวสต์แฮมผลงานเดือดอย่างที่บอกไปครับเล่นในบ้านชนะนิวคาสเซิลมา สาม ประตูต่อหนึ่งฮะนัดนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองต่อเนื่องครับต้องมาดูว่าแรงฮึดจากเกมที่แล้วจะส่งผลมาในเกมนัดนี้ได้มากน้อยขนาดไหนส่วนเบิร์นลี่เองเกมนัดล่าสุดก็ขี้เหร่อย่างที่บอกไปนะเล่นในบ้านเหมือนกันครับแต่ว่าแพ้กับอาร์เซนอลมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับผลงานในเกมนัดล่าสุดนี่ความฮึกเหิมตกเป็นของทางฝั่งเวสต์แฮมชัดเจนครับในส่วนของ line up เวสต์แฮมมันจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับคาร์ลวิลสันเองนี่ก็ผลงานยังไม่ดีนะน่าจะได้ลงประเดิมเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับต้องมาดูว่าจะยิงประตูได้หรือเปล่าฮะส่วนทางฝั่งของเบิร์นลี่เองน่าจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับหน้าเป้าอย่างเฟรมิงนี่ยิงประตูได้ สอง ลูกนะครับในเกมที่เจอกับวูฟฮะต้องมาดูว่าในเกมนัดนี้จะแผลงฤทธิ์ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกก็ขอโนเวสต์แฮมไปครับผมมองว่าได้เครดิตของการเป็นเจ้าบ้านนะบวกกับกำลังใจจากเกมนัดที่แล้วนะฮะเชื่อว่าชนะได้ครับจัดหนักไปที่ทีมต่อฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งเชื่อว่ายิงประตูใส่กันไม่น่าจะต่ำกว่าสามประตูฮะโนราคาสูงมีโอกาสได้คลีได้เฮนะครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับสถานการณ์เบิร์นลี่ดีกว่าก็จริงแต่นัดล่าสุดกำลังแรงใจของเวสต์แฮมนี่เพิ่มขึ้นตึมอย่างแน่นอนนะครับนัดนี้เล่นในบ้านด้วยฮะฟันธงฮะเวสต์แฮมสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นนัวราคาสูงครับมองว่าคู่นี้ยิงรวมกันไม่ต่ำกว่าสามประตูอย่างแน่นอนนะครับน่าจะยิงประตูใส่กันแบบแลกแข้งแลกเหงื่อแล้วฮะเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ คู่ต่อมาถือว่าเป็นคู่ดึกนะซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับที่บ้านของซันเดอร์แลนด์ฮะอาร์เซนอลนี่ฟอร์มเดือดฮะในขณะที่ซันเดอร์แลนด์ก็ฟอร์มดีเหลือเกินผิดคาดนะครับเกินคาดไปมากฮะเจ้าบ้านเจ้าถิ่นมาเจอกันในเกมนี้น่าสนใจเลยฮะว่าใครจะทำผลงานออกมาได้ดีได้หล่อมากกว่ากันนะซันเดอร์แลนด์จะสามารถเบรกอาร์เซนอลให้รอคนอื่นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าอาร์เซนอลจะหยุดความเกรี้ยวกราดของซันเดอร์แลนด์ลงได้ในเกมนัดนี้นะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งครับให้ราคานี้หน่วงไปที่ซันเดอร์แลนด์ดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านในถิ่นต่อให้แพ้แต่ไม่คิดว่าจะขายครับผลงานดีขนาดนี้ความมั่นใจมีอย่างแน่นอนฮะถ้าไม่บ้าคลั่งแบบเปิดหน้าแรกซะสุดเลยอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็กระหน่ำไปที่ทีมรองอย่างซันเดอร์แลนด์มีพื้นที่ปลอดภัยกว้างฮะ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งคิดว่าคู่นี้ยิงรวมกันเนี่ยสามประตูมีโอกาสมาถึงมาไหวฮะเพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ซันเดอร์แลนด์ฟอร์มดีก็จริงครับเล่นในบ้านก็ด้วยนะแต่ว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกินนะครับคิดว่านัดนี้ก็ไม่น่าพลาดฮะแต่ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนนะบุกมาเจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับน่าจะกระเสือกกระสนอยู่ครับแต่ว่าสุดท้ายได้ผลการแข่งขันที่ต้องการกลับบ้านไปได้นะครับเพราะฉะนั้นฟันธงครับอาร์เซนอลบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองอย่างซันเดอร์แลนด์ได้เลยต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขายก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีเพราะฉะนั้นจัดกระหน่ำไปที่ทีมรองครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นแล้วก็ผลงานในช่วงเวลานี้ของซันเดอร์แลนด์ไปครับเน้นหนักไปที่ทีมรองฮะ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายเชลซีต้อนรับการมาเยือนของวูฟครับคู่นี้เตะกันดึกเลยฮะตีสามเลยนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซีนะฮะผลงานแตกต่างห่างกันชัดเจนครับคู่นี้เชลซีเล่นในบ้านด้วยนะแต่เอาเข้าจริงเจอกับวูฟนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะเหมือนเป็นของแสลงเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเชลซีครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เชลซีเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตลาดให้มาราคานี้โนไปที่ทีมรองก็น่าสนใจครับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สแม้ว่าผลงานจะไม่ดีนะครับแต่ตลาดเปิดมาราคาขนาดนี้ก็มองข้ามไปยากนะครับเพราะฉะนั้นนัวไปที่ทีมรองอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สครับขนาดสเปอร์กับไบรตันเขายังไม่แพ้เลยอะนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้านอยู่เอาไหวฮะนัวไปที่ทีมรองครับราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งครบสามคิดว่าสามประตูสำหรับคู่นี้มีโอกาสมาไหวนะดันไปที่ราคาสูงก็น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากกว่าครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้เชลซีดูดีกว่าก็จริงครับในสถานการณ์ของตารางคะแนนนะฮะแต่ว่าวูฟแฮมตันเองเนี่ยเจอทีมใหญ่ก็แพ้ยากเช่นเดียวกันนะครับอย่าง head to head นี่ก็สู้กันได้คู่คี่สูสีเพราะฉะนั้นฟันธงครับคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปแล้วกันฮะสองประตูต่อสองนะครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาเน้นหนักเน้นนัวไปที่ราคาสูงครับเชื่อว่าคู่นี้ยิงรวมกันไม่ต่ำกว่าสามประตูครับเปิดหน้าแรกใส่กันอย่างแน่นอนนะฮะเน้นนัวราคาสูงไว้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัย safe zone ใจกว้างมากที่สุดครับสายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบนคู่แรกเน้นหนักที่ราคาสูงครับระหว่างสเปอร์กับแมนยูนะฮะยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่าสามประตูก็สำหรับคู่นี้คู่ต่อมาเน้นไปที่ทีมต่ออย่างเอฟเวอร์ตันนะครับให้เครดิตกับการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นครับเชื่อว่าพวกเขาสามารถชนะได้ฮะส่วนในคู่ที่สามเนี่ยมองไปที่ราคาสูงนะครับเวสต์แฮมเจอกับเบิร์นลี่ฮะยิงรวมกันสามประตูมาถึงมาได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้คู่ที่สี่เน้นนัวไปที่ทีมรองอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับเจอกับของตึงของแรงอย่างอาร์เซนอลฮะแต่ว่าผลงานในบ้านก็ไม่ขี้เหร่เพราะฉะนั้นนัวทีมรองไปพื้นที่ปลอดภัยก็กว้างใช้ได้ครับปิดงานด้วยคู่สุดท้ายมองไปที่ราคาสูงครับระหว่างเชลซีเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สคู่นี้ยิงรวมกันไม่ต่ำกว่าสามประตูครับเชื่อว่าเน้นกระหน่ำเปิดหน้าแรกใส่กันอย่างแน่นอนนะครับนัวราคาสูงไปฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ราคาสูงท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเอฟเวอร์ตันราคาสูงเวสต์แฮมเจอกับเบิร์นลี่รองซันเดอร์แลนด์และราคาสูงเชลซีเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมเสริมทับข้อมูลกันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล